สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ NONG KI NEWS ครับโดยทิดเจียด นั่งคันใดออกคันนั้นฉายานี้บ่มีไผแล้วนอกจากหลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยตามที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทราบกันดีนะครับ จากงวดที่แล้วหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศิษยานุศิษย์รวมถึง เอฟ ซี หลายๆท่าน ร่ำรวยกันไปแล้วสำหรับ แปดเก้าสาม เป็นทะเบียนรถที่หลวงปู่เดือนชัยนะครับได้มีโอกาส ทรงเมตตาเจิมให้กับศิษยานุศิษย์ ในงวดดังกล่าว สำหรับงวดนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับถามกันมาหลายนะครับให้ติดตาม แนวทางของหลวงปู่เดือนชัยว่าท่านจะนั่งรถคันใดหรือว่าเจิมคันใด ในงวดที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ นี่เป็นขั้นแรกนะครับที่หลวงปู่เดือนชัย ได้ทรงเมตตาเจิมในงวดสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้ เมื่อวันที่สี่ตุลาคมหกสามที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ที่วัดบ้านดงจังหวัดอุดรธานี มีลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เดือนชัยนะครับ เพิ่นแนะนำรถตู้นะครับโตโยต้า หมายเลขทะเบียนสามสี่ศูนย์สอง มาให้หลวงปู่นะครับ เมตตาขึ้นนั่งเจิมรถให้กับศิษยานุศิษย์ท่านนี้นะครับ เป็นที่แน่นอนครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับศิษยานุศิษย์รวมถึงข้อหวยนะครับที่ติดตามการเคลื่อนไหวการเดินทางของหลวงปู่เดือนชัยนะครับต่างกับจดและจับจ้อง หมายเลขทะเบียนรถตู้คันดังกล่าวนะครับก็คือ ทะเบียนสามสี่ศูนย์สองไว้นะครับเพื่อจะนำไปพิจารณาในงวดสิบหกตุลาคมหกสามที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่สอบถามกันมาหลาย ว่าให้ทางแอดมินนะครับทางช่อง NONG KI NEWS ได้ติดตามทะเบียนรถคันต่างๆที่หลวงปู่นะครับทรงเมตตาได้เจิมและนั่งให้ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ และสำหรับคันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสามที่จะถึงนี้นะครับที่หลวงปู่ทรงเมตตาได้ขึ้นไปนั่งได้ขึ้นไปเจิมให้กับศิษยานุศิษย์ท่านนี้ หากว่ามีอีกขั้นใดนะครับที่หลวงปู่ได้เจิมให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เองนะครับทางแอดมินก็สินำแนวทางมาบอกมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับรวมถึงศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เดือนชัยเองนะครับ ที่ต้องการอยากเซาบูชานะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เดือนชัย เพื่อไปกราบไหว้บูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองมีเมตตามหานิยมรวมถึงมีโชคมีลาภนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรรวมถึง เฟซบุ๊ก นะครับที่กับผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับอยู่ใกล้ที่ต้องการอยากจะเดินทางไปนะครับกราบไหว้นมัสการหลวงปู่เดือนชัยโดยตัวท่านเองนะครับ ก็สามารถเดินทางไปได้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้หลวงปู่ก็มีกิจนิมนต์ไปบวงสรวงนะครับปลุกเสกไอ้ไข่ที่วัดหนองแสงนะครับตำบลเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับพี่น้องอยู่ใกล้ที่ต้องการจะอยากไปนะครับกราบนมัสการหลวงปู่เดือนชัยก็สามารถเดินทางไปได้นะครับ จากนั้นแล้วนะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องซอยเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานพารวยเก่านะครับก็คือช่องใหม่ก็คือ NONG KI NEWS นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับมื้อนี้ NONG KI NEWS กราบคำว่าสวัสดีครับ